เป็นลาบ ลาบ อ่าสุกนะครับเป็นลาบสุกแต่ใส่เลือดสุกนะใช่ไหม
ครับผม
หรือจะเอาเป็นเลือดดิบก็ได้ถ้าเป็นเลือดดิบก็จะเป็นอ่ำอ่าถ้าเป็นเลือดสุกก็จะเป็นลาบ
อืมเป็นเลือดสุกแล้วกันเนาะ
นะเป็นลาบน้ำตกแต่ใส่เลือดนะครับ ถ้าจะพูดให้ถูกก็เป็นลาบน้ำตก ใส่เลือด เป็นเมนู จะชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะเพราะว่าเป็นเนื้อต้มแล้วเอามาลาบแต่ส่วนนี้จะ อ่าลูกค้าต้องชิมเอาเด้อเพราะว่าอ่าเนื้อหรือตับที่เอามาทำเนี่ยมันต้ม มันมีความอร่อยอยู่ในนั้นครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่า
พ่อค้าอาจจะปรุง อ่ารวนก่อนนะครับ
นี่แล้วก็มา
อ่ามาถ้าเป็นเนื้อดิบก็จะมาลวกแบบนี้ก่อนก็คือมารวนก่อน
อ่าฮะ นี่เรามารวนก่อน
ก็มา เรียบร้อย
สำหรับใครไม่อยากทานดิบก็
รวนครับ
เอาสั่งแบบนี้ได้
ได้ครับ
ครับผม
ครับประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ได้ ลงนี้เลย อันนี้ก็สุก ก็คือหมายถึงว่าดิบแล้วเรามาทำเป็นสุกแล้ว
ครับผม
ว่าเรียบร้อย ถ้าลูกค้าชอบขมก็จะใส่เพี้ยก็จะใส่เพี้ยลงไป ใส่เพี้ยลงไปตาม
อ่าใส่เพี้ยลงไป
แล้วก็ถ้าชอบขมเพิ่มไปอีกก็ใส่ดีหยดหนึ่ง
อ่าเอาเอาดีอีกทีได้ไหม
อ่าเป็นขมอ่อน
อ่าโอเค
ตอนนี้เมื่อกี้ขมนิดเดียวคราวนี้เป็นขมอ่อนเนาะถ้าเพิ่มอีกหยดหนึ่งเป็นขมกลาง
อ๋อ
ครับก็ลูกค้าต้องชิมดูก่อน อันนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทก็จะอยู่ที่
โอเค
ใส่ตัวนี้อยู่สองครึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะอ่อนให้นะครับ
อ่าฮะ
อ่าจะอ่อนหน่อยเพราะว่าตัวตัวเนื้อมัน เผ็ดนิดเดียวเหรอ
ครับผม
ตัวเนื้อมันอร่อยอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อดิบ เนื้อพวกนี้ก็จะปรุงมาแล้ว
ไอ้ซอยจุ๊นี่ร้อยหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผมครับแปดสิบบาทร้อยครับ แปดสิบบาทร้อย อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเผ็ดน้อยเอาร้ายไปไหนครับแก้วขมของผมจัด
อร่อยหนึ่งครับ
เอาแก้วขมเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ที่นี้เนาะอันนี้เปรี้ยวไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาอะ
เออนะครับอันนี้เปรี้ยวไม่เอา อันนี้ก็คือจะลดลดความเค็มลงเท่าหนึ่ง เท่าตัวของลาบเนื้อดิบ
โอเค
เพราะว่าเนื้อตัวนี้มัน มันอร่อยอยู่แล้ว
โอเค
เอาตัวนี้มาลาบก็ได้ เผ็ดน้อยครับ เผ็ดนิดเดียวขมอ่อนนะรสจัดขมอ่อนเผ็ดนิดเดียว ก็จะอยู่รสชาตินี้อ่ะก็คือ ญาตินะครับ ก็ได้รสชาติแล้ว ก็โอเคประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ก็ผมรู้สึกว่าจะขมอ่อนนะครับ ถ้าผมเพิ่มอีกก็จะเป็นขมกลาง อันนี้ไม่เผ็ดเนาะ เพราะว่า ผมก็ชอบทานเผ็ดกว่านี้อีก อันนี้เด็กๆทานได้นะครับ เด็กๆทานได้เลย
ครับผม
แต่ว่าเผ็ดนิดเดียว ซอยจุแจ่วขมจัดไว้ อ่าน้ำจิ้มขมจัดหนึ่งถุง ด่วนค่ะ ครับสวัสดีครับผม ขอน้ำจิ้มขมจัดหนึ่งชุด นาวนะครับ จ้าสวัสดีครับ